เนี่ยตักของเนี่ยรถจะได้เข้าได้
ระเบิดตุ้มมันเป็นเปลวเพลิงกันเลย
มีระเบิดเลยจากข้างในอะเหรอ
เออระเบิดข้างในมันระเบิดข้างในมันก็เปลวไฟไหม้เลยมันระเบิดข้างในก็ไฟไหม้เลย
เออ ตอนนั้นสักประมาณกี่โมงได้อะครับพี่
ตีหนึ่งตีเอ้ย 6:30 นั่นแหละเที่ยงคืน
ที่คืนครึ่ง
เที่ยงคืนนะ 12:30
อ๋อ
เออ
แล้วมันเกิดจากตรงโกดังก่อนปะ
มันจากโกดังเลยแหละ
มาจากโกดังด้านในสุด
ด้านในด้านโกดังข้างในนั่นแหละ
โกดังเขาเก็บอะไรบ้างอะครับ
มันก็มีเก็บของเก็บอะไรพวกอะไรนะพวก
กระดาษพวกอะไร
กระดาษอะไรแหละ
มีสีไหมมีสีทินเนอร์อะไรไหม
ไม่มีที่ไหนอยู่ข้างล่างกันมีแต่เป็นกระดาษเป็นกล่องเป็นอะไรแหละ
ตรงนี้เป็นโรงงานอะไรอะ
มันเป็นผลิตโรงงานผลิตหรือเก็บผลิตสีเนี่ยผมว่าผลิต
โรงงานผสมสีอย่างงี้ใช่ไหม
มันผสมเรื่อยๆมันเก็บโกดังเป็นเอาสีมาเก็บด้วยนะ
อื
นั่นแหละ
ม แต่ช่วงนั้นมีใครได้รับบาดเจ็บอะไรไหมครับ
ไม่มีผมวิ่งไปบอกเขาหมดเลย
อ่า
วิ่งไปบอกเขาลงมาหมดเขานอนข้างบนลงบอกหมด
มีคนพักอาศัยอยู่นี่กี่คน
ประมาณ10 กว่าคนนี่มั้งพวกนั้นเขาก็เช่าบ้านอยู่ข้างนอกบ้าง
เป็นคนงาน
ข้างงาน10 กว่าคนนี่แหละเช่าอยู่ครับเข้าเช่าบ้านข้างนอกบ้าง
ก่อนมีระเบิดนี่มีอะไรเตือนก่อนไหม
มันก็ระเบิดเลยนะผมวิ่งผมระเบิดผมวิ่งเขาดูไฟไหม้เลยนะ
แรงไหม
ก็แรงระเบิดตึ้มนะก็แรงจริงๆด้วยมันระเบิดนะ
แล้วก็ไฟพุ่งขึ้นเลย
พุ่งเลยผมอยู่คนเดียวผมก็วิ่งมาเขาก็ไปบอกเขาลงมา นั่นแหละผมมันอยู่กาเดียวผมอยู่กาเดียว
เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ไม่เคยมีครั้งแรกนี่แหละ